อะไรประมาณนี้
นั่นเห็นบ่ขวัญใจของ
สวัสดีค่ะ
แม่นคนสวยมาเสีย โตเขาล่างแล้วนี่หนู
ข้ากำลังเบาพื้นตัวพอดีเลย
เดี๋ยวบอกพื้นแนวดีหรือบ่ดี
แนวดีแหละเนาะยังมาเข้ามาโถยังมา
บอกว่าก็สมารอ
มาเด้มาหาค่ะ
แม่หนูอยากได้อันนั้นแม่แม่อันแม่กอกแม่
แม่บอกมันไม่ย่ำมันเลยนะ
เมื่อนั้นมาผิดทาง
เออวันเดียวมา
ข้ากำลังว่าพื้นตัวอยู่ว่าโอ้ย
คนมาเที่ยวยโสมาว่านี่ผมว่าเพื่อนกันตาเปียกตาปูน
ตัวมัน
จิมปลาเหลือสักนะ
วิอันนี้ เอาไปแกง
แกงเส้นน้ำไม่สูงปวดใส่ไข่นะ
อันนี้แม่เอียงกว่านี้
แมงแข้งแมงแข้ง
ไม่แข้งน้อยไม่แข้งปีก
เอาไปตำ
อันนี้กิโล
อีโปม
ที่โปมเออเขาใส่กี่แล้ว
อ้าวเห็นมันเล่นนี่เนาะสิ แม่นบอกนั่งสุดนี่แม่นบอกไปกินข้าวปุ่น
แม่ค่ะ
เอา เที่ยว
ซุปตาอีสานเหรอ
สาวสั้น
ซุปตาอีสาน
สั้น
แพรวพราวแสงทองซุปตาอีสาน
อาหารป่ามันน่าจะไม่มีแล้วนะ แค่นั้นแหละ
งานไปเลย หาแมงมาลีนะคะ เห็ดปวกแบบลาย กินละโงกป่ะนี่
ผมบอกค่ะ
แม่นค่ะ
เออ
อยากได้แมลง
แม่มันมีแม่ขายอยู่ไหนนะคะ
แม่ยังคะ
แมงกอก
แมงกอกมันมืดหนา
บอแม่เอียงกระไดแม่ที่มันเป็นแม่นั่น
แมงกินนู่น
หรือมันมีแตะส้นอีกบ่ค่ะอาหารปลาอาหารพวกนี้
มีโซนหนึ่งกับชุดโซนเลย แม่ทำ
แค่นี้มันบ่ค่ะ
แม่ค่ะทำ
แมงวาน
นาฬิกามานำอยู่ว่านาง นาฬิกามาอยู่ว่าเขาจะเห็น อันละ100
นี่ไปทอด
ทอดแล้วก็เอารสดีโรยเอามาติดที่ละหาน้ำ250อันนี้น้ำละกันครับ เอาน้ำ250เบิ่งในเฮาล่างเนี่ย
อันนี้คือตัวอะไร
มาแล้วจิโป่ ถ้าว่าอีหยังก็เอิ้นหยังก็จิ้งหรีดอ่ะ
จิ้งหรีดใหญ่
ได้นะบอ ได้นะมาจากไทยแล้วได้
ตีหลอก
อันนี้แมงแคง
อันนี้เข้าไปตำทำน้ำพริก
ตำน้ำพริก มันคล้ายๆกินแมงดาน่ะนะ
อันนี้ครับ
อันนั้นแมงแคงคือกันอันนี้ตัวอ่อนอันนี้ตัวแก่
แล้วนู่น
อันนั้นตัวต่อ
แล้วตัวหนอนๆที่เอาไปทอดนั่นตัวอะไรครับ
รถด่วน
มีไหมครับ
ไม่มีไม่มีอันไหนแบบไหน
ไม่ใช่รถด่วน
อันไหน ไม่กรอบ
ไอ้อย่างคือที่เขากินอยู่งานอ่ะ
ที่มันตัว
ดักแด้
ดักแด้
บ่มีของข้าวบ่มีเพราะย่ำนี่ เพราะว่าย่ำนี่มันสีแบบว่าเข้าไปแม่ เฮ็ดถั่วคือว่า
มีร้านไหนขายดักแด้ไหมครับ
อยากว่า
เดี๋ยว
เพิ่นไปหมองมุมตึกนี่เดินตึกหมองนี่นี่เขาเลี้ยวเห็นหัวมุมเลยเขาจะเขียนว่ารจนาแล้วมันเป็นของแบบว่าขายเครื่องเย็นนะ ขายดักแด้
เจ้า ใช่
50 บาทถุงละ20ค่ะ
เอาพูดไปบอกค่ะ
แม่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเงินมา อันนี้แค่ฟรีนะคะ
แม่ขนมเทียนด้วย
เอาไหมเอาไหม
เทียนมีไส้เค็มไส้หวาน
ไส้เค็ม
ไส้เค็มค่ะ
ไส้เค็มจ้ะ
50 บาทเลยเนาะว่า20
เอา50ค่ะ
จ้า50เลยเนาะ
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยครับ
ฮะอันนี้
ขอกิน
เออซื้อแล้ว
กินก่อนได้ค่ะ ถ้ามาผ่ากันยกคุณหน้า
ไปเยอะไหม
เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์ อันนี้ใส่หวานนี่แถมให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รสชาติ
ครับ
สั่งไปพี่ไปกินได้ไหม อันนี้แม่เทพชอบทำให้กินตอนที่แม่อยู่
อันนี้สูตรโบราณที่ตำเขาใส่อยู่
เหมือนข้าวโพดคั่ว
ข้าวโพดอันนี้เอาเราทำเป็น
โอ้ยอร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยเลย
ค่ะ
เหมือนข้าวเหนียวเลย
อันนี้ข้าวเหนียวยังโขกใส่เลย ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ตามหาดักแด้
นี่ไง
กิโลบ่ค่ะ
อุ้ยเยอะ
เฮ็ดกินมาเลยเนี่ย
มื้อนี้แหละ
ให้แม่ตอมบ่เฮ็ด แม่ต้อม
นี่เอาไปยองก่อน ที่ร้านขายเหนือบ่พี่บอยมี
มีเนื้อไหมครับ
ไปตามหาเนื้อนะคะทุกคน พี่บอยอยากกินซอยจุ
เอามะพร้าวปั่นนมสดเลย มะพร้าวปั่น มะพร้าวปั่น เอาหวานน้อยนะคะ นมหมีปั่น
นมหมีปั่น
เอาเลือดด้วยไหมคะ เอาเลือดด้วยไหม
ทำซอยจุ อันนี้เราซื้อไปหรอ
จับมือน้ำแดงแพ้วเอา จับมือน้ำแดงลูกไง โอ้ยแม่คือเขากล้องแล้วแม่คอยอยากเขากล้องแล้วคนงาม เอาไปก็ไทยข่อยแน่ว่าใช้โทรศัพท์ข่อยจะมีไทยได้จะเขาเอา มัน ก็สวยเด็กคุณหนู ดักเป็นยูบอก เอาไอ้ใครแน่นี่ต้องไฟนี่ เนื้อกับปากกับใจ
ได้แล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้ว
ใช่แล้วค่ะทุกคนกลับแล้ว เดี๋ยวจะพาเราไปหาอาจารย์ด้วย เดี๋ยวให้พวกนี้ทำกับข้าวรอ ให้พี่บอยทำซอยจุ๊รอ